สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Review วันนี้เรามีรีวิวพิเศษสุดๆสำหรับคนรักเครื่องจักรกลการเกษตร เพราะเราจะพาไปชมสุดยอดแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายดังของไทยอย่าง Siam Kubota กับรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่มาในโฉมใหม่หมดจดสีขาวเงางามสะดุดตาดีไซน์ล้ำยุคและมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดในวงการเกษตรกรรมตอนนี้ ใครที่กำลังมองหาแทรกเตอร์สำหรับงานไร่ นาหรือสวนต้องห้ามพลาดรีวิวนี้เด็ดขาด เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกก่อนเลยครับเจ้า Siam Kubota สองพันยี่สิบหก คันนี้มากับดีไซน์ที่สวยงามเหนือชั้น ตัวถังสีขาวมุกที่เคลือบเงาแบบพิเศษสะท้อนแสงไฟในโชว์รูมได้อย่างโดดเด่น ดูหรูหราแต่ยังคงเอกลักษณ์ของความแข็งแกร่งแบบคูโบต้าไว้ครบถ้วน เส้นสายการออกแบบเน้นความโค้งมนแต่แฝงด้วยความดุดัน เหมาะทั้งสำหรับการใช้งานจริงในพื้นที่เกษตร และการโชว์ในงานแสดงเครื่องจักรกลได้อย่างภูมิฐาน ด้านหน้าออกแบบใหม่หมดมีไฟหน้าเลดแบบคู่ให้ความสว่างสูงในทุกสภาพแวดล้อมกลางคืนกระจังหน้าทรงใหม่พร้อมโลโก้คูโบต้าขนาดใหญ่ตรงกลางแสดงถึงเอกลักษณ์ของแบรนด์ได้อย่างชัดเจน ส่วนกันชนด้านล่างถูกออกแบบให้รับแรงกระแทกได้ดีขึ้น พร้อมช่องระบายอากาศที่ช่วยในการระบายความร้อนของเครื่องยนต์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อมองจากด้านข้างเราจะเห็นโครงสร้างที่แข็งแรงตัวแชสซีทำจากเหล็กเกรดพิเศษที่ผ่านการเคลือบกันสนิมและพ่นสีด้วยระบบอิเล็กโทรสแตติก ทำให้ทนต่อสภาพอากาศร้อนชื้นของประเทศไทยได้ดีมากยางขนาดใหญ่แบบใหม่เพิ่มการยึดเกาะพื้นดินได้แน่นขึ้น เหมาะกับงานในพื้นที่โคลนหรือดินนิ่ม ส่วนล้อหลังมีขนาดใหญ่กว่ารุ่นเดิมเล็กน้อยเพื่อเพิ่มแรงฉุดลากเวลาทำงานหนัก ห้องขับได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด เพื่อให้คนขับใช้งานได้อย่างสบายสูงสุด เบาะนั่งใช้วัสดุเกรดพรีเมียมรองรับสรีระได้ดีปรับระดับได้หลายทิศทางมีระบบกันสะเทือนในตัวลดแรงสั่นสะเทือนเวลาขับผ่านพื้นขรุขระ แผงควบคุมด้านหน้าถูกย้ายให้เหมาะสมกับการใช้งานมากขึ้นมีหน้าจอแสดงผลดิจิทัลขนาดใหญ่แสดงข้อมูลครบถ้วน ทั้งรอบเครื่องยนต์ความเร็วระดับน้ำมันและอุณหภูมิระบบต่างๆรวมถึงมีไฟเตือนอัจฉริยะเมื่อเกิดความผิดปกติของระบบ พูดถึงเครื่องยนต์กันบ้างครับเจ้า Siam Kubota สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด สี่ สูบ สามจุดแปด ลิตรให้กำลังสูงสุดถึง เก้าสิบสอง แรงม้าพร้อมแรงบิดที่มากพอสำหรับการไถพรวนดึงเครื่องมือหนักหรือใช้ในงานก่อสร้างเบาๆได้อย่างสบายเทคโนโลยีระบบฉีดน้ำมันแบบ common rail ทำให้การจ่ายน้ำมันแม่นยำประหยัดเชื้อเพลิงและลดควันดำช่วยให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมตามมาตรฐาน Euro Stage V อีกด้วย ระบบส่งกำลังของรุ่นนี้ใช้เกียร์ซิงโครเมชอแบบใหม่ สิบสอง เกียร์เดินหน้าและ สิบสอง เกียร์ถอยหลังพร้อมระบบ Power Shuttle ที่ช่วยให้เปลี่ยนทิศทางเดินหน้าถอยหลังได้รวดเร็วโดยไม่ต้องเหยียบคลัตช์เหมาะอย่างยิ่งสำหรับงานที่ต้องเปลี่ยนทิศบ่อย เช่นงานตักดินหรืองานในพื้นที่แคบ อีกหนึ่งความพิเศษคือระบบไฮดรอลิกแบบ Center Open ที่เพิ่มแรงยกสูงสุดถึง สองพันสองร้อย กิโลกรัมสามารถใช้กับอุปกรณ์ต่อพ่วงได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นผานไถผานพรวนหรือโรตารี่พร้อมระบบควบคุมแรงดันอัตโนมัติ ช่วยให้ทำงานต่อเนื่องได้ยาวนานโดยไม่ร้อนจัดเกินไป เสียงเครื่องยนต์ของรุ่นนี้ถือว่าทำได้เงียบมากเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน หน้าพัดลมระบายอากาศและระบบท่อไอเสียได้รับการปรับตำแหน่งใหม่ ทำให้เสียงและการสั่นสะเทือนลดลงชัดเจน ขณะขับขี่รู้สึกนิ่งและมั่นคงมากขึ้น ด้านหลังของรถมีจุดต่อพ่วงแบบ Universal สามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมของหลายแบรนด์ได้ ไม่จำกัดเฉพาะคูโบต้าเท่านั้นรวมถึงไฟท้ายเลดและรีเฟล็กซ์สะท้อนแสงที่ออกแบบใหม่ เพิ่มความปลอดภัยในการทำงานกลางคืนหรือพื้นที่ทัศนวิสัยต่ำ อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือระบบ Smart Farming ที่ติดตั้งในรุ่น สองพันยี่สิบหก นี้เป็นเทคโนโลยี ไอ โอ ที ที่เชื่อมต่อแทรกเตอร์เข้ากับแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟน ผู้ใช้งานสามารถตรวจสอบข้อมูลการทำงานของเครื่องยนต์ ระยะเวลาการใช้งานและกำหนดรอบการบำรุงรักษาได้แบบเรียลไทม์ เพิ่มความสะดวกและลดความเสี่ยงจากการใช้งานผิดวิธี ในส่วนขององค์การขับขี่จริงทีม Car Review ได้ทดสอบในพื้นที่เกษตรจำลองที่มีทั้งดินแห้งและดินโคลน พบว่า Siam Kubota สองพันยี่สิบหก สามารถลากอุปกรณ์ไถสามผานได้อย่างสบายการเข้าโค้งทำได้มั่นคงพวงมาลัย Power แบบไฮดรอลิกตอบสนองรวดเร็ว เบาแรงแม้ในรอบต่ำและระบบเบรกดิสคู่ทำงานได้ดีมากในทุกสภาพพื้นดิน อีกจุดเด่นที่เราอยากพูดถึงคือการบำรุงรักษา ตัวรถออกแบบให้สามารถเปิดฝากระโปรงหน้าได้กว้าง เพื่อให้เข้าถึงเครื่องยนต์และอุปกรณ์ภายในได้ง่าย มีช่องกรองอากาศและกรองน้ำมันที่ถอดเปลี่ยนได้สะดวก และยังมีระบบเตือนเมื่อถึงเวลาต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ช่วยให้เกษตรกรดูแลแทรกเตอร์ได้ง่ายขึ้นมาก เรื่องความปลอดภัยก็ไม่ธรรมดารุ่นนี้ติดตั้งระบบตัดการทำงานอัตโนมัติเมื่อผู้ขับลงจากเบาะ ระบบบล็อกเกียร์เมื่อเครื่องยนต์ดับ และมีสัญญาณเตือนกรณีเครื่องร้อนหรือแรงดันน้ำมันต่ำ ทุกอย่างถูกออกแบบเพื่อให้ผู้ใช้งานปลอดภัยสูงสุด ในส่วนของราคา Siam Kubota สองพันยี่สิบหก ยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะอยู่ในช่วงประมาณ แปดแสนห้าหมื่น ถึง เก้าแสนสองหมื่น บาทขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมและรุ่นย่อยที่เลือก ซึ่งถือว่าเหมาะสมมากเมื่อเทียบกับสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ได้ จากการทดสอบทั้งหมดบอกได้เลยครับว่า Siam Kubota สองพันยี่สิบหก เป็นแทรกเตอร์ที่รวมทั้งความแข็งแรง ความสวยงามและเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ในคันเดียว เหมาะสำหรับเกษตรกรไทยยุคใหม่ที่ต้องการเครื่องจักรที่ทำงานหนักได้จริงแต่ยังคงความหรูหราและสะดวกสบาย ถ้าคุณกำลังมองหาแทรกเตอร์ที่ทนทาน ประหยัดน้ำมันและใช้งานได้หลากหลายนี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาด สำหรับใครที่อยากชมของจริงสามารถไปดูได้ที่โชว์รูมสยามคูโบต้าทั่วประเทศเพราะตอนนี้มีการจัดแสดงรุ่น สองพันยี่สิบหก ตัวจริงเสียงจริงพร้อมโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าที่จองภายในเดือนนี้อีกด้วย สุดท้ายนี้ถ้าคุณชอบคลิปรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Car review ของเราไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆทั้งรถยนต์รถแทรกเตอร์และเครื่องจักรกลทุกประเภทขอบคุณที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car review วันนี้เรามีรีวิวพิเศษสุดๆสำหรับคนรักเครื่องจักรกลการเกษตร เพราะเราจะพาไปชมสุดยอดแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายดังของไทยอย่างสยามคูโบต้ากับรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่มาในโฉมใหม่หมดจดสีขาวเงางามสะดุดตาดีไซน์ล้ำยุคและมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดในวงการเกษตรกรรมตอนนี้ ใครที่กำลังมองหาแทรกเตอร์สำหรับงานไร่ นาหรือสวนต้องห้ามพลาดรีวิวนี้เด็ดขาด เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกก่อนเลยครับ เจ้า Siam Kubota สองพันยี่สิบหก คันนี้มากับดีไซน์ที่สวยงามเหนือชั้น ตัวถังสีขาวมุกที่เคลือบเงาแบบพิเศษสะท้อนแสงไฟในโชว์รูมได้อย่างโดดเด่น ดูหรูหราแต่ยังคงเอกลักษณ์ของความแข็งแกร่งแบบคูโบต้าไว้ครบถ้วน เส้นสายการออกแบบเน้นความโค้งมนแต่แฝงด้วยความดุดัน เหมาะทั้งสำหรับการใช้งานจริงในพื้นที่เกษตร และการโชว์ในงานแสดงเครื่องจักรกลได้อย่างภูมิฐาน ด้านหน้าออกแบบใหม่หมดมีไฟหน้าเลดแบบคู่ให้ความสว่างสูงในทุกสภาพแวดล้อมกลางคืน กระจังหน้าทรงใหม่พร้อมโลโก้คูโบต้าขนาดใหญ่ตรงกลางแสดงถึงเอกลักษณ์ของแบรนด์ได้อย่างชัดเจน ส่วนกันชนด้านล่างถูกออกแบบให้รับแรงกระแทกได้ดีขึ้น พร้อมช่องระบายอากาศที่ช่วยในการระบายความร้อนของเครื่องยนต์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อมองจากด้านข้างเราจะเห็นโครงสร้างที่แข็งแรงตัวแชสซีทำจากเหล็กเกรด